ปิ้งก็ได้ เดี๋ยวปิ้งก็สิหลายนะแต่ว่า
โอ้ยหลังฮุบโยง
แต่ว่าอันโฮบออกหน่อยๆนึงได้แล้วเนาะ
เห็นว่าเหมือนนั้น
มื้อแลงกินปนเห็ดนี่แหล้วเนาะ
เออป่นเห็ดน้ำก็แซ่บ
พ่อใหญ่
อืม
หาหยังพ่อใหญ่ตอนน่ะ
นึ่งเขาไว้
หูปญตอนบ่หูแม่มันบอก
พ่อใหญ่ตอนกินบ่ได้ได้เห็ดนี่
บ่
พ่อใหญ่ตอนจ้อยตายพ่อใหญ่ตอนมา
พ่อเราบ่อ่อนห้อง
ใส่เส้นนี้เอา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 นั่นนี่ นี่ เออเก็บแล้วเฮ้ย ทำนี่ก็หมานเยอะเอาเก็บเอา
ยังนี่นี่
นั่นเห็ดตัวนั้น เห็ดเขาไข่บ่ จางมันกินคือเก่าหมานอีกแล้ว ไปล่ะ เพียเพีย อืด เฮ้ยเดี๋ยวข้างใน อืมกำลังตัวมันงามเลยตัวนี้ นี่นี่นี่อันนี้หน่อยเห็นไว้แต่ว่า
แม่
แม่นปะ
แม่
หัวยางอ่าตอนน่ะเออพนโอ้ยอ้วนเห็นกันไว้ นี่ดอกอ้วน หืม ปาดพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดหยังนอเฮ็ดหยังนอ กินบ่ได้ดอกเฮ็ดแนวนี้ นี่เกินบ้านเกินเมียง นี่
โอ้โอ้โอ้
ปาด
ว่ากูพ่อเฮ็ดหม่องไหนมันนั่น
หมดยอง
อืม
พี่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 อีกนึง
ว่าแต่กู
เหยียบซะเนาะ
วางสั่นละ
เพีย
นี่โอ้น่
เอ้ย มันแล้วครับมันแล้วครับ มันมันมัน
เห็นดอกเห็นดอกใหญ่ดอก
เห็นปะ
เออนี่กินได้
ได้อยู่ปะ โอเคเต็มตา เก็บก่อนครับผม
หมดกัด
มันอีกแล้วครับผมมันอีกแล้ว เก็บก่อน เออ เดี๋ยว เริ่มจะเทาแล้วไปครับผม ก็ใส่ตา เสีย ไป ยาวๆกันเลยครับ ไปแล้วครับเนี่ย โอ้ย ในเทละดอก นี่ครับผม ใส่ตาครับ ครับผมมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ดอกเดียว ใส่ตา ไป ย่างต่อ ไป หาขึ้นกลับแล้วครับ หาขึ้นกลับไป
เอาไปก่อนดูดู
ครับผมกลับบ้านแล้วครับ มันมันมือนี่สุด แต่ละตาเอามามึง
ไปเดินโดนมึงบ่เห็นเห็ดอันนี้บ่
หนึ่งเอาไปเฮ็ด
เห็นแต่มันบ่ได้เห็นหลายปานนี้
น้ำพริกกะปิกินนะ
บ่ได้เห็นดอกตูมสิ
เห็นแต่แต่ดอกตูมล่ะแต่ว่าเขียว
โอ้มันนี่มันตัวนี้
เฮ็ดเพิ่งแกงเฮ็ดแดงมันหนึ่ง
มันนี่มันครับผม
เนี่ยเกือบกูตอนเกือบขึ้นรถตอนนี้แม่จีบอกเลย
เอาหมวกมาเบิ่ง
ก็สิไปนั่งไส นั่งหาบ่
กลับแล้วครับสวัสดีครับผม